ก็เป็นงานช่วงเช้านะครับ งานล้างแอร์คอนโดนะครับ ก็เป็นคอนโดประจำอีกที่หนึ่งนะครับ ของทีมงานช่างสุภณ ก็สถานที่บรรยากาศร่มรื่นนะครับ น่าอยู่ ร่มรื่นเย็นสบายนะครับ มีธรรมชาติ ต้นมงต้นไม้นะครับ จัดสวนได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ครับ น่าอยู่มากๆเลยนะครับ คอนโดที่นี่